New Year New Me อยากเริ่มวิ่งใช่ไหมครับ หลายคนรองเท้าวิ่งเริ่มต้นคู่ไหนไปดูครับ สวัสดีครับผมเองเป็น Sneaker On Sight นะครับ วันนี้เอารองเท้าวิ่งเริ่มต้นมาให้ดูสำหรับหลาย ๆ คนที่ New Year Resolution อยากเริ่มออกกำลังกาย แล้วก็ช่วงนี้ running มันบูมมากเลยว่า คือผมนึกว่ามันบูมเมื่อสักประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะ อันนี้บูมของจริง ขอแนะนำก่อนครับว่าต้องเลือกยังไง รู้คร่าวๆก่อน บอกก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้จะเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับคนเริ่มต้นเท่านั้น ระดับ beginner เท่านั้น ไอ้พวกรองเท้าทำความเร็ว รองเท้าตัวท็อปอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง ไปดูก่อนครับวิธีการเลือกข้อที่ 1 ครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเลือกตัวท็อปและอย่าเพิ่งเลือกตัวแพงครับ ปกติผมจะไม่ยุ่งกับเงินใคร ใครอยากซื้ออะไรซื้อ แต่ผมจะบอกให้ว่าร่างกายของเราที่เราไม่เคยวิ่งเนี่ยวันแรกเดือนแรก ปีแรกเนี่ยกับร่างกายที่เราชินกับการวิ่งแล้ว และสามารถเร่ง speed ได้ทำอะไรอย่างนี้ได้ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันเลย ท่าวิ่งก็จะไม่เหมือนกันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมจะบอกให้เลยว่า อันนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองด้วย วันแรกที่เราวิ่งเนี่ยกับสักเดือนถัดไปที่เราวิ่งเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าลองเลือกรองเท้าวิ่งที่มันกลางๆหน่อย ยังไม่ต้องสุดมาก ตัวท็อปอย่าพึ่งครับ หรือสำหรับบางคนอันนี้วิธีผมนะตอนนี้ผมเริ่มวิ่ง ผมเอารองเท้าในบ้านที่พอวิ่งได้ ไปวิ่งดูครับสักอาทิตย์2อาทิตย์ดูว่าเรา routine ในการวิ่งของเราเราทำได้ไหมพอรู้สึกว่าเราวิ่งประจำได้ว่ะ ค่อยไปเลือกรองเท้า ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับ ตัวเราที่วิ่ง 10 โลได้ กับตัวเราที่วิ่งมาราธอนได้เนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันเยอะมากจริง ๆ ครับ เชื่อผม อย่าเพิ่งซื้อตัวท็อปซื้อตัวกลางๆก่อน อย่างที่ 2 ครับ เหมือนที่ผมบอกไปครับ ซื้อตัวกลางๆครับนุ่มกลางๆเด้งกลางๆเบากลางๆประมาณนี้กลางๆ ถามว่าทำไมถึงไม่ซื้อตัวสุดไอ้รองเท้าตัวท็อปๆเนี่ยครับเด้งสุด เบาสุด นุ่มสุด คุณสมบัติพวกนี้ส่วนใหญ่เขาออกแบบรองเท้าให้ทำอย่างนั้นได้โดยที่เขาต้องเสียสละอย่างอื่นไปครับ และส่วนใหญ่จะต้องเสียสละ support ครับรองเท้าที่เบามากเนี่ย support มันเอาตรงไหนมาสร้าง support นึกออกปะเบานุ่มเด้งเยอะเงี้ยครับเวลามันไม่กลาง support มันมักจะหายไป และสำหรับคนที่วิ่งเริ่มต้นนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งเอาตัวที่มันแบบสุดๆท็อปๆครับ บางคนอาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยเราเริ่มวิ่ง เราอยากได้แบบตัวท็อปเลย เพื่อที่เราจะได้ลองดูเลยว่ามันโหมันทำให้เรารู้สึกยังไง จะได้รู้ว่าเราชอบวิ่งไหมมันดีอย่างที่เขาว่าเลยว่าผมบอกเลยครับว่าใส่แล้วยังไงก็ไม่รู้สึกครับไม่ถึงครับเท้าไม่ถึง test ไม่ถึงความเร็วไม่ถึงไม่มีอะไรถึงเลย เพราะว่ารองเท้าวิ่งตัวท็อปเนี่ยมันต้องการคนที่มี basic การวิ่งมาใช้รองเท้าแบบนี้ด้วยครับถ้าลองถ้าไม่เคยวิ่งแล้วลองเราไม่ชอบมันบอกอะไรไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเลือกกลางๆดีกว่า ข้อ 3 ครับข้อสุดท้ายดูลักษณะเท้าของเราบ้างก็ดีครับ ผมว่ามันจริงๆมันไม่ได้เป็นต้องดูทุกคนนะครับ แต่ผมจะบอกอะไรให้ว่าการรู้ว่าเท้าเราเป็นแบบไหน รูปเท้าเป็นแบบไหนเนี่ยกับการรู้ว่าเวลาเราวิ่งเราลงเท้าแบบไหน วางเท้าแบบไหนเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับรูปเท้าคือ foot shape วิธีการลงเท้าเขาเรียกว่า gait cycle ครับมันทำให้บางคนที่มีรูปเท้าเป็นคนเท้าแบนอาจจะมีการลงเท้า แบบที่เท้าไม่ล้มครับ เท้าแบนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเจ็บเสมอไป บางคนเท้าแบนแต่แข็งแรง เท้าไม่บิด เวลาลงเท้าเท้าบิดไม่เยอะไม่เจ็บ บางคนไม่แข็งแรงลงเท้าแล้วบิดเยอะเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูไปวัดก่อน โอ้โห มันมีแทบจะทุกร้านเลยมั้งที่วัดได้ แต่ผมก็แนะนำพวก running specialist นะครับ ถ้า OG ก็ Ari Running เจ้าของร้านเขาเป็นนักวิ่งเนาะปะเขาก็จะมีเครื่องนี้เขาจะวัดได้หมด บางร้านก็วัด gait บางร้านก็วัดรูปเท้า แต่ว่าผมจะบอกให้ว่าถ้าเกิดว่าวิ่งไปแล้วมันไม่ได้เจ็บอะไรมากเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องการการ support อะไรเยอะขนาดนั้นครับ แต่ถ้ามีโอกาสวัดเถอะครับ ถ้ามีโอกาสวัดเถอะ พวกนี้บางร้านเขาไม่คิดเงินเลยครับ แล้วเราก็ได้ข้อมูลติดกลับไป มาครับ แนะนำรองเท้าเริ่มต้นครับ ประเภทที่ 1 ครับ เน้นนุ่มครับ คู่แรกครับ Asics Novablast 5 ครับตระกูล Novablast เนี่ย 1 2 3 มันคล้ายๆกัน 4 มันไม่เหมือน 5 ไม่เหมือน แต่ผมบอกได้ว่านี่คือรองเท้าที่นุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มไปเลยครับ Novablast 5 เนี่ยครับ เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างน่าซื้อ 1 มันเป็นเรือธงครับ 2 มันเป็น Daily Trainer ที่เป็นเรือธงให้กับแบรนด์แบบว่ารองเท้าคู่นี้ต้องตอบโจทย์ค่อนข้างกว้าง มันเป็นความนุ่มที่ทำให้เราไม่ต้องเร่งความเร็วเยอะครับ และใส่สบายมาก ใครเคยใส่ Novablast 4 มารุ่นที่แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าอันนี้ไม่เหมือนเลยครับ ไม่เหมือนเลย อันนี้นุ่มสบายมาก และสำหรับการวิ่งเร็วเนี่ยมันจะลำบากหน่อย เพราะว่ามันนุ่มแล้วมันดูดหน่อย แต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มวิ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกความนุ่มที่ดีมาก คู่ที่ 2 ครับ Asics Gel Nimbus 27 ครับ Nimbus 27 เนี่ย อันนี้นุ่มแค่ไหน อันนี้นุ่มไปอีก <laughs> Nimbus 27 เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่นุ่มเหมือนกัน ตัวนี้เขาออกแบบให้เป็นรองเท้าที่มันใส่ได้ทุกวันนะใส่ซ้อมทุกวันนะอาจจะเร่งความเร็วได้อีกสักนิดนึง น้ำหนักกำลังดี แต่ Nimbus เนี่ยครับคือรองเท้าที่ถูกสร้างมาให้นุ่ม และปกป้องได้ดีที่สุดในบรรดาสิ่งที่ ASICS มีสำหรับคนเท้าปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนพ่อถามว่าซื้อรองเท้าคู่ไหนดีจะเอาไปใส่เดิน แล้วก็กลัวว่ามันจะปวดหัวเข่าเนี่ยรองเท้าช่วยได้รองเท้าไม่ได้รักษานะครับรองเท้าช่วยได้ครับเพราะว่าโฟมหนามาก พื้นกว้างมากเหยียบลงไปเต็มเท้าครับเห็นไหมครับ ยิ่งกว้าง support ยิ่งเยอะครับอันนี้และเป็นคู่หนึ่งที่ค่อนข้างนุ่มครับ สุดท้ายครับ คู่นี้ผมชอบมาก Ultra Boost 5 ครับ Boost มันนุ่มอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น Boost Generation ใหม่ที่เรียกว่า Light Boost ถ้าเทียบกับ Ultra Boost ทั่วไปที่เรารู้จักเนี่ย อันนั้นมันจะเป็นนุ่มแบบมันจะเป็นนุ่มแบบนี้ครับคือนุ่มนุ่มไปเลย แต่อันนี้มันเป็นนุ่มเด้งครับ แล้วผมชอบมาก ผมรู้สึกว่าน้ำหนักเบาใส่ดีกระชับ ใส่วิ่งช้าได้ใส่วิ่งเร็วเร่ง speed ได้ ผมชอบมาก ผมรู้สึกเป็นรองเท้าที่มันอยู่ใน sweet spot สุดๆ ของการแบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันอเนกประสงค์ Ultra Boost 5 เฉย ๆ เนี่ยครับ มันจะมีพลาสติกรัดตรงนี้ไว้ เหมือนไอตัว Ultra Boost ทั่วไปเนาะแต่อันนี้มันเป็น 5x หรือ 5x ครับ 5x เนี่ยมันจะไม่มีพลาสติกตรงนี้แหละ มันจะปล่อย ๆ หน่อย ผมชอบตัวนี้ กระชับกำลังดี ต่อไปประเภทที่ 2 ครับ รองเท้าวิ่งที่เน้นเบาและซิ่งหน่อย ๆ และอาจจะบาง คู่แรกครับ New Balance FuelCell Rebel V4 นี่คือโฟมของ New Balance ที่ค่อนข้างอยู่ใน tier ที่สูงแล้วนะครับ ให้ความรู้สึก นุ่มเด้งเบา แต่ว่าคู่นี้ด้วยความที่มันเป็นรองเท้า Daily Trainer แล้วเขาอยากต้องการสไตล์นี้ มันจะบางนิดๆครับสำหรับคนที่เริ่มต้นวิ่ง อาจจะมีคำถามว่าบางแล้วมันยังไงหรอ เทียบง่ายๆครับ สมมุติเราเดินเท้าเปล่า กับเดินใส่รองเท้าเนี่ย มันใช้กล้ามเนื้อหนักคนละแบบเนอะปะเดินเท้าเปล่ามันอาจจะเมื่อยกว่า เพราะว่าเราต้องยกส้นขึ้นมาเยอะกว่า เพราะว่าเท้ามันเรียบลงไปกับพื้น แต่พอใส่รองเท้าเนี่ยส้นมันยกนิดนึงอยู่แล้ว ในพื้นรองเท้าสิ่งนี้เขาเรียกว่า drop หรือ offset ครับ มันก็จะไปข้างหน้าง่ายกว่า หลายคนอาจจะชอบแบบนึกออกปะตอนเด็กๆที่เราแข่งวิ่งกีฬาสีกันอะแล้วบางคนวิ่งเท้าเปล่าบนพื้นทรายนึกออกปะคนที่ชอบบางๆ ดิบๆ ก็จะชอบแบบนี้มากกว่าครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไปลองดูครับ ไปลองดูแล้วก็วิ่งวนๆหน่อยจะรู้แล้วว่าอันนี้มันบางไปว่ะหรืออันนี้มันกำลังดีเอ้ยอันนี้เราชอบ แต่ว่าตัวนี้ต่อให้รู้สึกบาง แต่โฟมมันค่อนข้างดีมากครับ มันจะไม่กระด้างเลย มันไม่กระด้างเท้าเลย วิ่งออกไปพื้นคอนกรีตที่แข็งๆเนี่ยผมว่าอันนี้เอาอยู่ ลักษณะของพื้นก็เป็นแบบเต็มเท้าครับ ไม่คอดเยอะ มี support พอประมาณครับ พอประมาณเบา รุ่นนี้ค่อนข้างฮิตมากๆเลย ในบรรดานักวิ่งจริงๆ ตัวที่ 2 ที่ผมแนะนำครับ Nike Pegasus 41 ครับ หรือ Pegasus 41 ผมว่าหลายคนได้ยินอยู่แล้ว ผมจะบอกให้ว่าอันนี้มันเป็นเรือธงแบบโอ้โห 41 ปีที่ 41 อะนึกออกปะมันเป็นตัวสร้างชื่อให้ Nike เหมือนกัน นี่คือรองเท้าที่เขาออกแบบมาเพื่อให้มันค่อนข้างจะ do it all ก็คือใส่ซ้อม ใส่ช้า ใส่เร็ว ใส่วิ่งไกลได้หมดเลย แต่นี้ในยุคนี้นะครับ Pegasus เนี่ยถ้าเทียบกับรองเท้าทั้งหมดในช่วงนี้ ผมว่ามันมีความบางอยู่เยอะมาก มันมีความบางเลยครับ และพื้นมันจะแน่นๆหน่อย นุ่มเล็กๆอะไรเงี้ย มันมี Zoom Air อยู่ข้างล่าง ผมว่าถ้าไม่กดแรงๆ ถ้าไม่เร่ง speed จริงไม่ค่อยรู้สึก เหมาะกับการเริ่มต้นไหม มันจะเหมาะกับคนที่ชอบดิบๆเลยครับ อันนี้ผมว่าบางแล้วใช่ไหม ผมว่าอันนี้บางสุดในความรู้สึกนะ ถ้าเอามันมาทำมาวัดโฟมเนี่ยมันอาจจะใกล้ๆกันครับ แต่ว่าด้วยเนื้อโฟม ความหนาแน่น ลักษณะนิสัยของมันเงี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกไม่เหมือนกันเวลาเราเหยียบลงไป แล้วผมว่าอันนี้บาง และช่วยทำความเร็วได้ดีมาก ตัวที่ 3 ครับ อันนี้ก็ฮิตในนักวิ่ง Saucony Endorphin Speed หรือ Endorphin Speed 4 ครับ นี่คือรองเท้าในซีรีส์ทำความเร็วเลยนะครับทำความเร็วจริงๆ ตัวเกือบจะ top แล้วอันเนี้ย แต่ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่า โอ้ มันใส่สบายว่ะ มันไม่ได้แบบเร่งเค้น กระด้าง เจ็บไม่เลย มันใส่สบาย มันจะให้ความรู้สึกบางๆ คล้ายๆพวกเนี้ยแหละ แต่โฟมมันค่อนข้างนุ่มใส่สบายครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าซื้อตัวนี้ไปลองก่อนนะครับ ลองวิ่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ย ได้วะ รู้สึกดีกับเท้าเราเงี้ย ถ้าซื้อจะใช้ได้ยาวมากๆ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง easy เบาๆ สั้นๆ speed มันชื่อ speed นึกออกปะและวิ่งยาวครับ ใช้ได้แบบอันนี้จะคุ้มมากๆ เป็น Speed 4 มีหลายสีครับไปดู ตัวสุดท้ายของรองเท้าที่เบาซิ่งอาจจะบางและเร็วครับ Adidas Adizero Evo SL ครับ <laughs> ชื่อยาวใช่ปะเรียกสั้นๆว่า Evo SL ตัวนี้คือรองเท้าที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในตลาดรองเท้าวิ่งณตอนนี้ เทียบกับรองเท้ารุ่นอื่นด้วยนะครับ Pro 4เนี่ยคนก็ตามหาใช่ปะแต่คู่นี้ยิ่งกว่าครับ นี่คือรองเท้าที่คนตามหาแบบ สุดๆ เพราะว่ามันราคาดีมากประมาณ 5,000 กลางๆปลายๆแต่ใช้ได้ทุกแบบใช้ได้ทุกแบบและ ผมไม่รู้ผมจะอธิบายยังไง เพราะว่าถ้าผมพูดไปมันจะดีหมดเลยมันเป็นรองเท้าที่ support ดีอย่างแรกครับ2โฟมมีความนุ่มอยู่และเด้งแรงมาก พอเวลาทำความเร็วเนี่ยคือจุดที่รองเท้าเฉิดฉายเลย วิ่งช้าไม่กระด้าง น้ำหนักเบา ใส่แข่งได้ ใส่ซ้อมระยะไกลมากๆได้และทนที่สำคัญถูก อันนี้มันเป็นรองเท้าที่ ในยุคนี้นะครับ ผมขอใช้คำนี้รองเท้าที่ almost perfect ซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมทุกคนเขาถึงหากันจังเลย เมืองไทยเร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวมาเติมครับ เขาจะเติมเรื่อยๆอ่ะสำหรับ beginner อาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าต้นวิดีโอที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยคนเริ่มวิ่งอยากลองแบบรองเท้าที่มันแบบ peak ไปเลย อย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้อง peak มากก็ได้ แต่ที่อยากลองตัวที่ peak ๆหน่อย อันนี้ครับ ประเภทถัดไปครับ ประเภทที่ 3 รองเท้าที่เน้น support เน้นปลอดภัยครับ คู่แรกครับ Asics Superblast 2 ครับ ย้ำนะครับว่าเป็นรุ่นที่ 2 ไม่ใช่รุ่นที่ 1 ครับ เพราะมันไม่ค่อยเหมือนกัน Superblast 2เนี่ยเป็นรองเท้าที่นุ่มน้อย ไม่ค่อยเด้งครับ แต่ว่า support ดีมาก และซับแรงกระแทกดีมาก และเป็นรองเท้าที่ถูกส่งมาเพื่อใช้วิ่งยาวเลยครับใช้ซ้อมมาราธอน บางคนใช้ซ้อม ultra รองเท้าคู่นี้คือรองเท้าที่ค่อนข้างจะฮิตเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย แล้วผมว่าในแบบทั่วโลกด้วย นี่คือรองเท้าที่ค่อนข้างจะ do it all ในรูปแบบของรองเท้าที่พื้นหนามาก บางคนก็อาจจะชอบแบบบางๆ บางคนชอบแบบกลางๆ ไม่ได้หนาขนาดนี้ถามว่าสำหรับนักวิ่งครับ support กับ cushion ต่างกันยังไง cushion เนี่ยครับมันคือการซับแรงกระแทกลงไปปุ๊บมันดูดแรงเอาไว้ที่พื้นไหม เราเจ็บหรือเปล่า มันสะท้านขึ้นมาถึงขาถึงเข่าหรือเปล่า แล้วมันซับแรงแบบไหน มันเป็นแบบนุ่ม หรือมันเป็นแบบไม่นุ่ม แต่ว่าไม่สะท้านเลย หรือมันเป็นแบบเด้ง อันนี้คือ cushion ครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่อยากได้ Impact เยอะๆอะกดแบบกระแทกกระแทกกระแทกแล้วเจ็บขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้คือ cushion ครับ ต้องมี cushion เยอะๆ support คือเวลาเราวางเท้าลงไปเนี่ยส่วนใหญ่ มันไม่ค่อยรู้สึกหรอกตอนแรกๆ แต่ว่าเวลาเราวิ่งยาวๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเจ็บกล้ามเนื้อรอบๆ ไม่ได้เจ็บส้น ไม่ได้เจ็บเข่า เจ็บอื่นๆ นั่นคือเวลาเท้ามันลงไปเนี่ยครับ มันบิดเยอะไหม แล้วมันช่วยล็อกเท้าเราไว้ดีไหม รองเท้าที่ support ดีนะครับ ส่วนใหญ่หน้าผ้ามันจะค่อนข้างแข็งแรงมาก ถ้าในยุคนี้เนี่ยเขาไม่เน้นทำหน้าผ้าหนาๆขนาดนั้นแล้ว อันนี้ถือว่าแข็งแรงแล้วครับSuperblast 2พอพื้นมันกว้างใช่ไหมครับ เราวางเท้าเราลงเท้าแปลกๆมั่วๆอย่างเงี้ยสมมติเราเหนื่อยใช่ปะลงมั่วแบบนี้ <laughs> อันนี้มันก็เกินไป ลงมั่วแบบนี้มันจะผลักกลับมาลงมา นึกออกปะในขณะที่รองเท้าบางคู่ถ้าพื้นมันเว้านะครับ เราลงไม่ดีเราลงไม่เป๊ะเนี่ยเท้ามันอาจจะบิดอะไรเงี้ยประมาณนี้ดูพื้นกว้างๆเอาไว้ครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์ ราคาสูงนะครับ แต่ใช้ได้ยาวมากๆ ตัวถัดไปครับ อันนี้ผมไม่มีในมือแล้ว นั่นคือ ASICS ตระกูล Kayano ครับ ถ้ารุ่นล่าสุดคือรุ่น 31 ผมแนะนำให้ซื้อรุ่นใหม่ๆนะเราจะฮิต ASICS อันนี้กันใช่ปะ Kayano 14 อันนี้มันเป็นรองเท้าเก่าแล้วครับ รุ่นปัจจุบันคิดดู 31 ปีอ่ะอันนี้ปีที่ 14 ครึ่งทางเลยนะ อย่าไปใช้แบบนี้ เทคโนโลยีมันไม่ถึงแล้ว 30 31 29 ก็ได้ รองเท้า Kayano ตระกูล Kayano เนี่ยครับ ถูกสร้างมาเพื่อเป็นรองเท้า support โดยเฉพาะเลยครับ มีพี่น้องคือ Nimbus ทั้ง 2 คู่เนี่ย คือรองเท้าที่มี cushioning ที่เยอะที่สุด พรีเมียมที่สุดสำหรับ ASICS ต่างกันตรงที่ว่า Nimbus สำหรับคนเท้าปกติ Kayano สำหรับคนเท้าล้มครับ ซื้อตรงสายไปเลยครับ ได้ คู่สุดท้ายครับ ผมว่าอันนี้คือตระกูลที่ค่อนข้างครอบจักรวาลนั่นคือ Hoka Clifton ครับ 7 8 9 และ 10กำลังจะได้หมดเลย Clifton เนี่ยเบา นุ่ม แล้วก็ไหล มันจะเป็นจังหวะแบบควงขาง่ายๆเงี้ยครับ แล้วก็วิ่งยาวได้วิ่งเบาได้สบายสบาย จริงๆ category นี้เนี่ย category ของการรองเท้าสร้าง support เยอะๆเนี่ยผมเล่าง่ายๆแล้วว่ายุคนี้เขาไม่ค่อยทำกันแล้วครับ ถ้าเป็นสัก 10 ปีที่แล้วอะหรือประมาณสัก 7 ปีที่แล้วรองเท้า support ต้องแบบเนี่ยมีพลาสติกดามอยู่ข้างด้านใน มีหน้าผ้าที่มันหลาย ๆ ชั้นเพื่อล็อกเท้าต้องปลอดภัยมาก ๆ เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแบบนี้กันแล้วครับ เพราะว่าผมว่าด้วยเทรนด์ของการลองสร้างรองเท้าให้มัน support น้อยลงอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยคนซื้อยังโอเค เพราะนั้นที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกว่า support มันเยอะเกินไป แล้วทำให้รองเท้าหนักเกินไปซื้อประมาณนี้ได้ครับ ต่อไป category สุดท้ายที่ผมจะแนะนำครับรองเท้าวิ่งเริ่มต้นสำหรับนักวิ่งมือใหม่ในประเภทของรองเท้าคาร์บอนครับตอนวิดีโอผมบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อรองเท้าตัวท็อปตัวท็อปเนี่ยเป็นคาร์บอนทั้งนั้น แต่ผมจะบอกให้ว่าในตลาดมันมีคาร์บอนแบบที่ละมุนครับละมุนมันปราณีเรามันน่ารักอ่ะมันไม่ได้ใส่แล้วโอ้เร็วอ่ะเจ็บไม่มี support เลยอะไรเงี้ยถามว่าผมแนะนำให้ใส่รองเท้าคาร์บอนไหมผมมันไม่ค่อยแนะนำหรอกเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้สึกอะส่วนใหญ่นะครับรองเท้าคาร์บอนเนี่ยถ้าความเร็วเราไม่ถึงแรงเราไม่ถึงกดแล้วมันไม่ค่อยมาครับ support ไม่ค่อยดีเขาถอด support ออกให้มันเบา เพื่อให้วันแข่งจริงเนี่ยเราได้รองเท้าน้ำหนักเบาๆแล้วเราวิ่งให้จบไปเลย อันนี้คือวันแข่งพอ support ไม่พอเนี่ยบางคู่เราใส่บ่อยๆ มันก็เหมือนทำให้กล้ามเนื้อมันทำงานหนักแล้วก็คุณสมบัติสุดท้ายเลยครับของรองเท้าคาร์บอนที่น่ากลัวครับของยุคนี้ นั่นคือมันจะไม่ทนครับมันจะแพงมากแต่มันจะทนน้อยกว่ารองเท้าซ้อมที่ผ่านมาเมื่อกี้มากๆเลยครับแต่ผมแนะนำได้ เพราะว่าผมรู้ว่ามีหลายคนอยากลองครับไปดูรุ่นแรกครับนี่ครับ New Balance SC Elite 4 ครับ นี่คือรองเท้าคาร์บอนตัวท็อปของ New Balance แล้วนะครับ ใช้ Super Foam มีคาร์บอนตรงนี้ น้ำหนักเบาใช้แข่ง แต่ว่าเป็นรองเท้าที่ใจดีมากๆเลย เป็นรองเท้าคาร์บอนที่เร่งความเร็วได้ดี น้ำหนักเบา และใส่สบายมากครับ คู่นี้เป็นคู่หนึ่งที่หลายคนเนี่ยซื้อไปทั้งซ้อมทั้งแข่งเลย ปกติถ้าเป็นนักวิ่งจ๋าๆทั่วไปนะครับเขาจะมีรองเท้าแข่งเก็บไว้ในตู้คู่หนึ่งที่เหลือจะเป็นแบบรองเท้าซ้อม วันซ้อมวันสบายเนี่ยใส่คู่อื่น วันที่จะวิ่งเร็วมากๆ เอาคู่แข่งมาใส่ มีบ้างบางวันที่เอารองเท้าแข่งมาใส่ซ้อม แต่เป็นซ้อมทำความเร็ว และเก็บรองเท้าแบบนี้ไว้วันแข่งเท่านั้น เพื่อให้อายุมันยืดจริง ๆ ตัวนี้เป็นรองเท้าที่ ใส่ได้หมดเลย ทั้งซ้อมทั้งแข่งและนุ่มสบายมากครับ นุ่มเด้ง แล้วผมว่ามันทนมากเลยนะ มันยังแบบรู้สึกว่ามันไม่สึกอะไรมากอะแต่รู้สึกเหมือนกันครับว่าใช้ไปนานๆจริงๆเนี่ยโฟมมันเริ่มแบบเหมือนมันไม่ค่อยตอบสนองเยอะแล้ว แต่อันนี้ผมใช้เยอะแล้วจริงๆครับ ถ้าใครอยากลองคาร์บอนละมุนละมุนไม่โหดมาก นุ่มสบายนี่ครับ SC Elite 4 มีอีกครับรองเท้าที่ละมุนนี่ครับ Saucony Endorphin Pro 4 ครับ Endorphin Pro เนี่ยถ้าเทียบกับเพื่อนๆในยุคนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้ซิ่งขนาดนั้น เพราะว่า support มันยังดีอยู่ ความทนของโฟมมันยังดีอยู่ Impact Protection ยังดีอยู่ น้ำหนักเบา แต่ก็ไม่อยากทำให้มันเบาเกินไปจนไปสู้กับตัวที่มันไม่ค่อยทน เขาจะทำรองเท้าในแบบประมาณนี้ครับ มันเหมือน Speed เลย ตรงที่ถ้ามันเทียบกับรองเท้าคาร์บอนตัวอื่นเนี่ย ตัวนี้จะให้ความรู้สึกบางกว่า มันไม่ใช่บางแบบบางจ๋านะครับ บางกว่า แต่ว่าโฟมดีครับ และไม่เค้นรองเท้าคาร์บอนหลาย ๆ รุ่นเนี่ยครับ หรือรองเท้าทำความเร็วหลาย ๆ รุ่นเนี่ย ใส่ไปเนี่ยรู้เลยว่ามันแบบมันพยายามผลักเรามาก ๆ แล้วบางทีเราวิ่งเร็วเกินไป อาการนี้ผมเรียกว่าเค้น ส่วนใหญ่รองเท้าซิ่งๆเป็นแบบนั้นทั้งนั้นเลยครับ ตัวนี้ไม่ ตัวนี้ค่อนข้างละมุนครับ ทนด้วย คู่สุดท้ายครับ เป็นหนึ่งในรองเท้าคาร์บอนที่ผมว่าดีที่สุดในตลาด Puma Deviate Nitro Elite 3 ครับ ตัวนี้นักวิ่งเขาหากันให้ควัก เพราะว่ามันไม่ค่อยมีขายครับแต่ปีนี้เขาจะลงของเพิ่มครับ ปีนี้สำหรับ Puma ยังเป็นรุ่นนี้อยู่ นี่คือตัวท็อปเลยนะครับ Super Critical Foam แผ่นคาร์บอนตรงนี้ โอ้ท็อปสุดๆ ราคาก็ท็อป เบา นุ่ม เด้ง และทนมาก ผมว่ามันเป็นรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยเค้นเท่าไหร่ ใส่ไป jog เบาๆ อะไรเงี้ย รู้สึกเป็นธรรมชาติ ถ้าเป็นแบบรองเท้าที่มันซิ่งมากๆ เช่น Vaporfly หรือว่า Adios Pro 4 เวลา jog เบาๆ มันจะรู้สึกมันแบบแปลกๆ ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ รองเท้าได้ไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ อันนี้ได้ครับดี ในบรรดานี้ผมว่าอันนี้ซิ่งสุดครับ สุดท้าย category แถมครับ เป็นรองเท้าที่ผม love ที่สุดสำหรับการวิ่งแบบเบาๆเนี่ย คล้ายๆแบบ beginner อ่ะ ค่อยๆวิ่งไปเบาๆช้าๆ นานๆก็ได้ คู่แรกครับ Apex Beat Swift ครับ ไม่มีใน list แต่ว่าเพราะผมไม่รู้มันจะเอาใส่ไว้ในไหนดี มันเหมือนแบบมันอยู่ทุก list เลยอะ Apex Beat เนี่ยเป็นรองเท้าแบรนด์ไทยนะครับ และเป็น super shoe โฟมเนี่ยเป็น super foam ครับ นุ่มมาก เด้งมาก ข้างล่างมีคาร์บอน ใส่สบายมาก วิ่งช้ามากๆ ได้ช้ามาก ผมย้ำว่าช้ามากๆ ได้ เพราะว่ามันจะมีโปรแกรมซ้อมอยู่ อันนี้ได้ นุ่ม เบา ทน สบาย ราคาถูกมาก ราคา 3,000 ปลายๆป่ะ แล้วก็ช่วงเซลล์อะไรเงี้ยก็ 2,000 ปลายๆครับ ถูกมาก ใส่ดีมาก สบายมาก วัสดุดีมาก ตัว upper เนี่ย ผมว่าวัสดุมันค่อนข้างดีมากๆ หน้าตาอีกเรื่องนึงนะครับ เกินราคา เกินราคาสุดๆ Apex Beat Swift ครับ ใส่ได้ในทุกอย่าง ช้าเร็วยาวสั้นได้หมด คู่ที่ 2 ที่ love ส่วนตัวครับ มันก็ต้องเป็นอันนี้ อันนี้มันเน้นความเร็วอะและอย่างที่ผมบอกมันเป็น almost perfect shoe ครับ Adios Adizero Evo SL ครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Evo SL ครับ ยากหน่อย สุดท้ายตัวที่บอกคือตัวที่ใส่สบายจริงๆครับ SC Elite 4 ครับ New Balance ถ้ามาดู list ของผมเนี่ย มันไม่ค่อย beginner เท่าไหร่ อันที่ beginner จ๋าๆเลยคืออันนี้ครับ อันนี้ใส่สบายดีจริงๆ บางนิดๆแต่ได้ ลองลงมาน่าจะเป็นอันนี้มั้ง แล้วก็อันนี้ แต่ใส่สบายทุกคู่เลย อันนี้ดีสุด Evo SL หมดแล้วครับ หลายคนดูแล้วจะรู้สึกว่า เอ้าไม่มี On เลยเหรอ ไม่มี On สักคู่เลยเหรอ ผมรู้ว่าทุกคนต้องถามเพราะว่าแบรนด์มันแบบมันเป็นแบรนด์ที่ฮอตใช่ป่ะ ผมรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยรองเท้า beginner รองเท้าซ้อมของเขาเนี่ยส่วนใหญ่มันกลางๆครับ ใส่ได้ ถ้าไปลองแล้วรู้สึกว่าเออใส่สบายดีก็เป็นแบบนั้นแหละ ความ peak ของความน่าตื่นเต้นมันยังผมว่ามันยังกลางอยู่ เขาจะเน้นตัว top มากกว่า On นะ นอกนั้นที่เหลือมันยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ก็เลยไม่รู้จะแนะนำอะไรเลย ถามว่าจบจาก beginner list นี้เนี่ยแล้วมันมีอะไรต่อจากนั้นอีกเหรอ ในการซ้อมช่วงแรกใช่ไหมครับ เราแบบเราพยายามทำตัวให้ชินกับการวิ่งไงเราก็จะวิ่งเร็วไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าวิ่งเร็วมันจะวิ่งได้สั้นๆ มันจะหมดแรงก่อนใช่ไหมพอเราเริ่มเข้าใจเราเริ่มมีพื้นฐานแล้วพอประมาณเนี่ยเราจะเริ่มมีรองเท้าที่ทำความเร็วได้เยอะขึ้นครับ เช่นรองเท้าซ้อมตัวรอง top เดี๋ยวที่มันมีความเร็วอีกหน่อยนึง หรือรองเท้าตัว top ไปเลย เมื่อเรารู้จักการแข่งขันแล้ว ร่างกายเราพร้อมแล้วเราก็จะไปซื้อรองเท้าแบบนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือ beginner list ครับสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นวิ่งได้ทุกคู่ครับสำหรับ beginner ครับมีอะไรให้ซื้ออีก <laughs> มีครับ ถ้าถามผมจริงๆนะ คือผมเป็นคนที่ใช้อุปกรณ์ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นนะ ผมว่านอกจากรองเท้าปุ๊บอย่างต่อไปที่ควรมีเป็นอย่างแรกๆครับคือนาฬิกาครับและนาฬิกาเนี่ยจะอยู่กับคุณไปตลอดการวิ่งเลยครับให้ผมรีวิวนาฬิกาผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ผมไม่ได้โปรขนาดนั้นแต่ว่าผมจะว่าผมใช้Suunto ครับนี่รุ่นนี้คือรุ่น Race S ครับนี่ครับ Suunto Race S มี heart rate monitor อันนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะเป็นตัวสุดของเขาประมาณหนึ่งครบถ้วนหลาย ๆ อย่างออกกำลังกายฟิตเนสได้ trail ได้ว่ายน้ำปั่นจักรยานได้ เป็นไซส์ที่เล็กหน่อย มันจะพอดีข้อมือเห็นป่ะ อันนี้คือกำลังพอดี ส่วนใครที่ชอบจอใหญ่ก็ไปหารุ่นใหญ่ๆเอาครับ ผมเคยใช้ Apple Watch แล้วผมรู้สึกว่าถ้าใครจะซื้อมาเพื่อออกกำลังกายจริงๆนะครับ คือรุ่นไหนก็ได้ครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้น อย่าเพิ่งซื้อรุ่น SE ครับ SE เหมือนเขาตัดฮาร์ดแวร์บางอย่างออกแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าเสียดาย ซื้อรุ่นที่ตกรุ่นได้ครับ ฟังก์ชันพอประมาณกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราชอบวิ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยซื้อนาฬิกาวิ่งเถอะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราเข้าไปในแอป เราดูสถิติของมันเนี่ยมันจะมีmetric ที่สำคัญอยู่ เราอาจจะยังไม่ใช้วันนี้ แต่อีกสัก2-3 ปีเราอาจจะกลับมาดูสิ่งนี้ได้ ซื้อนาฬิกาวิ่งดีกว่าครับ นอกจากนาฬิกาแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า อุปกรณ์ไหนมันถึงขั้นจำเป็นนะ นาฬิกาผมอาจจะแบบเชียร์ให้ซื้อถ้าเกิดว่าซื้อไหวซื้อเหอะจริง ๆ แต่นอกนั้นผมไม่รู้สึกจำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าผมเป็นแบบผมใช้Suunto ทั้งหมดเลยอะหูฟัง Suunto ครับ อันนี้มันก็เป็นรุ่นแบบรุ่นไม่ได้ใส่เข้าไปในหูอะรุ่นอย่างนี้เห็นปะเอออันนี้ก็ใช้ดีครับ แล้วมัน Suunto มันก็รู้สึกดี แล้วก็ผมวิ่งมา 10 ปี ผมเพิ่งมีสิ่งนี้ครับ Heart Rate Monitor ครับ มันก็จะใช้คาดอกอย่างนี้ ใส่ในเสื้อนะครับ เพื่อวัด Heart Rate ต้องรัดแน่นหน่อย จริง ๆ ในนาฬิกาก็มี Heart Rate ครับ นาฬิกาวิ่งทุกรุ่นมี Heart Rate อันนี้มันก็ใกล้หัวใจเนอะวะมันก็จะมี metric ที่มัน advance กว่าหน่อย อันนี้ก็Suunto เหมือนกัน แต่อย่างที่ผมบอกครับ ผมวิ่งมา 10 กว่าปี ผมเพิ่งมี Heart Rate ผมเพิ่งรู้สึกว่าผมต้องการ Heart Rate Heart Rate มันก็จะเหมาะกับคนที่วิ่งแบบจริงจังอะครับ มันจะสามารถวัดอะไรได้ลึกกว่านั้นอีก ถามว่ามันต้องมีไหมผมว่าถ้าเราไม่ได้มีโปรแกรมซ้อมเป๊ะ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 ขนาดนั้นผมว่า heart rate อาจจะไม่ค่อย ได้ใช้เท่าไหร่จะไม่ค่อยแบบมีประโยชน์กับเราเท่าไหร่ นอกนั้นก็พวกกระเป๋าคาดเอวคาดแขนอะไรเงี้ย แต่ก่อนผมใช้คาดแขนผมไม่ใช้แล้ว ผมใช้คาดเอวแทน ถ้าเกิดว่าวิ่งเร็วผมจะใช้ของ Naked ครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ชื่อ Naked ไปซื้อใน Shopee Lazada รู้สึกหน้าร้านก็จะมีนะ ผมใช้อันนั้นแต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อที่ดีเหมือนกัน อุปกรณ์อีกชิ้นที่ค่อนข้างจริงๆค่อนข้าง work ครับ คือใครรู้สึกว่าวิ่งเยอะๆ แล้วมันแบบกินน้ำเข้าไปไม่ทัน แล้วมันเป็นตะคริวอยู่เรื่อยๆอ่ะเป็นบ่อย แต่ก่อนผมวิ่งเกิน 17 โลอะตะคริวมาแล้ว ผมจะใส่กางเกงลายกล้ามเนื้อครับ มีหลายยี่ห้อ Two Times U อะไรประมาณเนี้ย CWX ไปดูได้ ใส่ได้ แต่ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่วิ่งยาวแล้วจริงๆ ค่อยใช้ครับ อันนี้เอาในเลเวลของจำเป็นนะ ใครจะซื้อก็เอาเลยครับ มันมีประโยชน์หมดแหละ แล้วก็รองเท้าเนี่ยครับ รองเท้าวิ่ง 10 โล วิ่ง half วิ่งมาราธอนสำหรับผมเนี่ยมันเป็นคนละคู่กันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าใครวิ่ง half อยู่แล้วกำลังจะไปมาราธอนและถามหารองเท้ามาราธอนผมแนะนำว่าไปซ้อมให้ถึงก่อนครับ ไปซ้อมให้ได้สัก 25 โล 27 โล ในตารางให้ถึงตรงนั้นก่อน แล้วเราจะรู้ว่าร่างกายเราไหวแค่ไหนแล้วเราต้องการ protection เยอะแค่ไหน สิ่งหนึ่งสำหรับการวิ่งที่ผมเพิ่งเรียนรู้เร็วๆนี้เลยครับ วิ่งมา10กว่าปีเพิ่งเรียนรู้สิ่งนี้เลยนั่นคือ มันจะมีอยู่หลักการหนึ่งที่เขาใช้กันหลักการหนึ่งนะครับ มันไม่ได้ถูกเสมอไปนะฝรั่งเขาจะเรียกว่า 80 20 20 คือการวิ่งระดับความเร็วกลางๆ ไปจนถึงความเร็วที่สูง 80 คือการวิ่งช้า ช้าในระดับที่ช้าของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ 80 เนี่ยมันหมายถึงกับว่าตารางซ้อมของพวกนักวิ่ง elite เนี่ยครับ 80%เขาวิ่งช้าทั้งนั้นครับ ซึ่งโอเคเราอาจจะไม่ใช่ elite เราอาจจะไม่ได้วิ่งเยอะขนาดนั้นจนเราสามารถวิ่งสัก 80%ได้ แต่ว่าหลักการเนี้ยมันบอกร่างกายผมจริงๆ เพราะผมลองทำมาแล้วว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วเลยครับ เราวิ่งในระดับที่เรารู้สึกสบายอะเราวิ่งไปวิ่งให้ได้ไกลขึ้นไกลขึ้น อยากให้ไกลขึ้นใช่ไหมวิ่งให้ช้าลงครับ อย่าเพิ่งเครียดค่อยๆไป เพราะว่าความเครียดเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ทุกการวิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ดีเลยครับ ค่อยๆไปอดทนครับ สุดท้ายเคล็ดลับง่ายๆครับ ถ้าอยากวิ่งอยากเริ่มวิ่งทำเลยทำเลยวันนี้ใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งเลยครับ เอาได้สักโลนึงอ่ะก็นับแล้วนะ รู้ไหมว่าแบบคนที่เขาวิ่งกันเยอะๆเนี่ยบอกว่าเขาก็วิ่งกันโล2โลนะครับ เพราะฉะนั้นการวิ่งโลนึงเนี่ยนับแล้วครับ ออกเลยออกเลยเย็นนี้เลย ออกจากหน้าบ้านนะครับวิ่งไปเลย 500 เมตร สมมติมันได้สุดแค่ 500 เมตร2รอบโลจะวิ่งจะเดินเอาให้ได้ระยะ เก็บระยะให้ได้ทำเลยครับง่ายสุด เท่านี้ครับ ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ข้างล่าง ถ้าตอบได้ตอบครับ วันนี้ผมเอ็มซีคอนไซด์ลาก่อน สวัสดีครับ